เคยเป็นนักมวยปล้ำเลยครับแต่ตอนนี้ครูพระ,ระของเราเนี่ยมันเต็มซะแล้วว่าสิให้ผมเป็นครูผู้ช่วยก็ได้ครับไวน้ำเป็นเ่าผมไม่เคยคิดอยากเป็นครูพอเข้าวงการมาก็เจอของโหดเลยครูชื่อสังโรงเรียนนี้มีเด็กแค่4คนครับแถมเรียนคนละชั้นจงเติมกลุ่มคำที่ถูกต้องตัวอย่างเช่นน้ำใจให้เติมว่าไมตรีเข้าใจไหมครับพอระหดมาก ชุดชุดอดทนเว้ยสอนที่นี่ไม่เหนื่อยอย่างที่คิดครับแต่เหงาแล้วก็ทำให้ผมรู้จักกับใครคนหนึ่งวันแรกของการถูกเนรเทศโคตรเข้าใจหัวอกแดจังกลมตอนถูกเฉดหัวไปเกาะเซจูเธอชื่อแอนครับ ป็นครูคนก่อนของที่นี่เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไรเนี่ยเหรครูแอนไม่ใช่คนนี้นนครูจีจี้แต่แขนแนี้ของครูแอนหนูจําดาวได้ฉันก็รู้สึกวันนี้ครูจะให้นักเรียนทุกคนวาดรูปครูแอนนี่ครูแอนเหรอครับเม พอครับครูแอนตอนนี้เขาไปไหนแล้วล่ะครับครูแอนย้ายไปสอนกับแฟนเขาที่ม่อนฟ้าผมรู้สึกเหมือนอ,อกหักตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาชีวิตผมมีแต่เด็กๆโรงเรียนแล้วก็การคิดถึงครูแอน